สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะกระป๋องรีวิวเบียร์กัน Super Dry Asahi นะครับ นี่เขาบอกว่า กระป๋องเนี่ย reuse ได้ ส่วนไอ้ฝาข้างบนเนี่ย เอาไปรีไซเคิลได้ ไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่าแกะออกมาเนี่ย แล้วเอามืออุ้มเฉยๆเนี่ย ฟองมันจะขึ้นมา เดี๋ยวเราจะดูกัน มานั่งดูนี่ มานั่งดูตรงนู้นไป ไปนั่งดูตรงนู้น นั่งดูตรงนู้น มา ร่วมฉาก ร่วมฉาก
ตั้งใจจะไปด้วยนะ
อ่ะ นั่งดูตรงนี้ นั่งดู นั่งดู นั่งดู
มัมมัม
เอานมมากินด้วยเหรอ
จะชนกับพ่อ
โอเคอ่ะ โอเค นั่งดู นั่งดู ครับมามี
ระวังตกนะ
คนรีวิวด้วย นั่งกินดีๆ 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 โอเคนะ ขยับตรงนี้ โอเค
ระวังระวัง
โอเค ขยับนะ นอนตรงนั้นก็ได้ นอนตรงนั้นก็ได้ ตรงนั้นมีหมอน
มันจะติ้งตกนะ เฮ้ยพี่เซนพี่เซนไม่ทำอย่างนั้นลูก
ไม่ต้อง ไม่ต้อง มาดูพ่อก่อน ดูพ่อก่อน ดูพ่อก่อนนะ นี่ครับ มีผู้ชมตัวจิ๋ว เดี๋ยวจะลองแล้วนะครับ มาแล้วครับ แล้วก็เปิดฝาออกมาครับ ฟองมันขึ้นไหม นี่ฟองมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ เอามือจับมันก็คงขึ้นอยู่ดีแหละ
ระวังลูก
ปุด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  เดี๋ยวเราจะลองชิมฟองกันดูนะครับ นี่ปูดเลยเว้ย ปูดเลยเว้ย
กระป๋องเท่าไหร่
ชม
เอ้ย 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 เอ้ย
กลัวมัน
มัม
อะไรอ่ะ จะกินด้วยเหรอ อะไร จะทำอะไรตอนเนี้ย มันไม่มี
แตกนะ
ฟองนุ่มอ่ะ กินไหม
กระป๋องเท่าไหร่เนี่ย
93 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกโลก มันกินไม่ได้
บัมบัม
โอเค ให้บอมกิน บอมก็กินไง ฟองนุ่มครับ ฟองนุ่ม
บัม
เบียร์สดในกระป๋อง เดี๋ยวลองเทดูครับ แค่นี้เดี๋ยวฟองมา ดูหน่อยสิ ว้าว เป็นไง เดี๋ยว ลองชิมรสชาติ
ชวนพ่อเร็ว
มันต่างกับ Super Dry ธรรมดายังไงผมว่ามันนุ่มกว่าครับ มันมีฟอง
เฮ้ยเฮ้ยตัวเองมือมันเป็นเบียร์น่ะ
เดียว
เอาแปดขวดนมไปแล้วน่ะ แล้วก็ได้หามเข้าโรงพยาบาลเนอะ
เฮ้ยถ่ายคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย <laughs> เออชนเหรออ้าวมาชน อย่าอ่ะชน อย่าอ้า
พ่อบอกเอาน้ำเข้ามา
ว อ่า เอาหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วชนหมดแก้ว ขออีกรอบครับชนหมดแก้วครับ โอเค บายบายก่อน บายก่อน บายบาย บาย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 ผู้ชมก่อนครับ นี่บาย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 กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่บายบาย
เอาน้ำก่อนเอาน้ำ
<laughs>